เดี๋ยวนี้เราใส่ไฟทับทิมท้ายสามสเต็ปแบบโคมดำนะตัวนี้จะเป็นโคมสีดำนะครับ เดี๋ยวช่างติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างจะลองไฟให้ดูอันเก่ามันจะเป็น โคม อันเก่าเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังเนาะ เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นไฟทับทิมแบบนี้ อันนี้ สีดำนะครับก็จะเข้าเส้นกับตัว L ด้านหลัง เหยียบเบรก ปล่อยเบรก เปิดไฟหรี่ อันนี้มันกลางวันเนาะเลยมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ เหยียบเบรก ปล่อยเบรก อันนี้เปิดไฟหรี่อยู่เนาะเปิดไฟเลี้ยวขวา เหยียบเบรก ปล่อยเบรก ปิดไฟเลี้ยว ปิดไฟหรี่ เหยียบเบรก ปล่อยเบรก เปิดไฟเลี้ยว ถ้าตอนกลางวันมันก็ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้เนาะโคมมันเป็นสีดำนะครับมันก็จะเลี้ยวพร้อม ไฟเลี้ยวข้างบนโอเคเดี๋ยวลองฝั่งนู้น
Plenty bag. I got plenty, I got plenty bag. Plenty bag.